ความกังวลอะไรนะคะที่อยู่ในใจของเขานะ เดี๋ยวเรามาลองฟังกันดูนะคะว่าในตอนนี้นะคะเขาเองนะคิดแล้วก็ เอ่อรู้สึกอะไรอยู่บ้างนะคะ มันมีอะไรที่มันเป็นความกังวลทำให้เขาเปลี่ยนไปหรือว่าเป็นสิ่งที่เขาไม่กล้าที่จะพูดไม่กล้าที่จะบอกกับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าพี่ไพ่ของบีสำรับนี้นะ จะบอกอะไรกับเราบ้างนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูซิว่านะคะ เขาคนนี้เป็นใครนะคะ พลังงานอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะ เพราะฉะนั้นแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ อ่ะมาดูกันค่ะ พลังงานของเขานะคะ พลังงานหลักนะ เขาเป็นคนธาตุลมนะคะ มีพลังของคนธาตุลม เมถุนตุลกุมนะคะ อืม เขาเป็นคนมองโลกในแง่ดีมากๆเลยนะ อ่ะมีความกังวลขึ้นมาตั้งแต่พลังงานของเขาเลยนะ เขาอาจจะเป็นคนเกิดวันที่สามนะคะ หรืออาจจะเกิดวันที่เก้าก็ได้ค่ะนะคะ หรือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่เกิดในราศีกันก็ได้นะคะ นี่คือพลังงานหลักของเขานะ เนี่ยขนาดพลังงานหลักขึ้นมาค่ะ เขายังมีความกังวลในใจเลยเนี่ย คือตัวของเขาเองอะค่ะ เป็นคนที่แข็งนอกอ่อนใน ภายนอกอาจจะดูนิ่งๆ ภายนอกอาจจะดูแบบ เอ่อ เรียกว่าตรงไปตรงมา แต่ว่าจริงๆแล้วอะข้างในใจอะค่ะ เป็นคนที่อ่อนโยนนะ อ่า เป็นคนที่อ่อนโยน เป็นคนที่มีเมตตา เป็นคนที่พร้อมที่จะเข้าใจทุกๆคนเสมอ เหมือนกับคนปากร้ายแต่ใจดีอะค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะ แต่ช่วงนี้ตัวของเขาเองนะคะ มันมีบางอย่างเข้ามากระทบในใจจริงๆนะคะ เขามีความกังวลในใจที่เขาก็ยังหาทางออกไม่ได้ คือก่อนหน้านี้นะตัวของเขาเองนะ เป็นคนที่ค่อนข้างนะคะ ที่จะ จัดการชีวิตของตัวเองได้ดี แต่อาจจะเป็นช่วงระยะเวลาตั้งแต่เดือนกุมภามาเนี่ยค่ะ หรือว่าในช่วงระยะเวลาสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ชีวิตของเขาอะมันเจอการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้เกิดความตาลปัตรนะคะ กลับตาลปัตรไปเลยในชีวิตเหมือนกับว่า เอ่อ อยู่ในจุดที่รุ่งเรืองนะคะ แต่ก็กลายเป็นไปว่าอยู่ในจุดที่ตกต่ำลงมามากๆ หรือนะคะ สิ่งที่เขาเจออะ มันอาจจะไม่ได้เกิดจากตัวของเขาเป็นผู้กระทำก็ได้ เพราะเขาเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่นนะ แม้ว่าปากอะจะบอกว่าไม่ช่วยหรอกนะคะ ไม่สนใจ แต่จริงๆแล้วอะเขาช่วยนะคะ เขาเป็นแบบนี้จริงๆนะ พลังงานของเขาอะค่ะ อ่ะ แล้วมาดูซิว่าเขามีความกังวลในใจอะไรบ้างนะคะ แต่เขาค่อนข้างทุกข์นะ เราช่วงเนี้ยเหมือนก็เก็บเนื้อเก็บตัวด้วยนะ ไม่ค่อยพบปะผู้คนเท่าไหร่ในช่วงเนี้ยค่ะ อืม เนี่ยจริงๆแล้วว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็เป็นแบบนี้ละค่ะ ไพ่ของความเป็นราชินีอะขึ้นมาถึงสองใบเลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วเขาเป็นคนที่เหมือนกับว่าใจใหญ่อะ เอาจริงๆแล้วอะนะ เป็นคนกล้าได้กล้าเสียนี่แหละนะคะ มีคนเข้ามาหวังผลประโยชน์จากเขาค่ะ อย่างที่บีพูดไปแหละว่าสิ่งที่เขาเจออะมันอาจจะไม่ได้เกิดจากเขาแต่เป็นคนอื่นที่ทำให้เกิดความกังวลในใจ มีคนเข้ามานะคะ หาผลประโยชน์กับเขา ตัวของเขาเองอะเหมือนกับว่าช่วยด้วยความจริงใจนะคะ ช่วยด้วยความเต็มใจ ช่วยไปเนี่ยไม่ได้คิดหรอกว่าตัวเองจะแบบได้อะไรกลับมาหรือว่าจะเดือดร้อนหรือเปล่า แต่เป็นคนชอบช่วยเหลือ แม้ว่าปากอาจจะแบบเรียกว่าพูดอะไรไปนะคะ โดยที่ไม่ถนอมน้ำใจคนฟังอ่ะ บางครั้งเขาอาจจะเป็นแบบนั้น แต่เขาช่วยเหลือคนอื่นโดยที่เขาไม่ได้คิดอะไรนะคะ แต่สุดท้ายสิ่งที่เขาทำไปอ่ะ มันก็ทำให้เขาอ่ะตกอยู่ในสภาวะของความทุกข์ หรือเขาอาจจะตกอยู่ในสภาวะของการที่จะต้อง อันนี้บียกสถานการณ์ ยก เอ่อ ยกตัวอย่างสถานการณ์นะคะ เหมือนกับว่าเขาอาจจะไปค้ำประกัน อ่า แล้วทีเนี้ยก็ต้องกลายมาเป็นรับภาระหนี้ อืม เหมือนไปค้ำประกันเอาไว้อะค่ะ เหมือนช่วยเหลือ เหมือนเขาทำงานอยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานที่แบบมั่นคงอะนะคะ แล้วก็อาจจะมี เอ่อ ลูกน้องหรือว่าคนใกล้ตัวอะไรแบบนี้เนาะ มาให้เขาไปเซ็นค้ำประกันให้นะคะ แล้วทีเนี้ยก็มันก็กลายเป็นอะไรที่ว่าคนคนนั้นเขาก็ไม่ส่งไม่จ่าย อืม ก็เลยกลายเป็นไปว่าเขาต้องมารับภาระตรงนี้ ซึ่งตัวของเขาเองอะค่ะ ก็เหมือนกับว่าก็พยายามทำให้ทุกอย่างมันเป็นปกติ แต่ในใจของเขามันทุกข์ บีเพียงแค่ยกตัวอย่างให้ฟังหนึ่งตัวอย่างเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ใช่ทุกคนนะคะที่จะเป็นแบบนี้เนาะ ก็ขึ้นอยู่กับกรณีของเขาอะ แต่บีมองว่าเขาเจอสถานการณ์ของการถูกหลอกถูกโกง เขาเจอสถานการณ์ของคนที่เข้ามาเอาผลประโยชน์จากเขา แล้วตอนนี้ตัวของเขาเองก็ติดอยู่ในสภาวะนี้จริงๆ เห็นไหมนะคะ มันเป็นความทุกข์ มันเป็นความโดดเดี่ยว มันเป็นความเหงา มันเป็นความท้อในใจ แต่ตัวของเขาก็พยายามทำเป็นปกติอะ ภายนอกอาจจะเห็นว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรนะคะ แต่จริงๆแล้วภายในใจอะ มันมีเรื่องวุ่นวายมากๆนะ อืม แล้วตัวของเขาเองอะค่ะ ก็คิด ว่าจะทำยังไงให้ทุกอย่างมันผ่านพ้นนะคะ แต่ตอนนี้เหมือนเขาเองก็ทำได้แค่คิด แล้วเหมือนเขาอะขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่เอาไว้นะ หรือเขาอาจจะขอความช่วยเหลือจากเรื่องของ อ่า จากธนาคาร จากธุรกรรมทางการเงินอะไรแบบเนี้ยค่ะ เขาอาจจะขอความช่วยเหลือเหล่านี้เอาไว้ แล้วตัวของเขาเองก็หวังว่าความช่วยเหลือนั้นน่ะ มันจะมาทำให้เขาอะคลายความกังวลตรงนี้ไปได้แล้วถ้าดูจากหน้าไพ่ตรงนี้บีมองว่าตัวของเขาเองก็จะมีคนเข้ามาช่วยนะคะ อืม จะมีคนเข้ามาช่วย เขาจะไม่ลำบากนาน นะคะ เพราะสิ่งที่เขาทำมา เขาทำดีมาตลอดไงนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเขาจะไม่ลำบากนานหรอกค่ะ อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เขาก็ได้นะ เพราะดูแล้วเหมือนกับว่าตัวของเขาเองก็เรียกว่ามีความมั่นคงทางด้านของการเงินนะพอสมควรเลยแหละนะคะ ก็อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เขาก็ได้ หรืออาจจะเป็นสถาบันการเงินที่เขาแบบ อ่า ไปเจรจาเอาไว้ก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่ตอนนี้เขาก็ทำได้แค่คิด ทำได้แค่ฝันว่า เออ มันจะเป็นจริง ฝันว่าแบบทุกอย่างนะคะ จะเหมือนกับ ภูเขายกออกจากอกอะไรอย่างนี้นะ เขาต้องการจะจบทุกๆอย่างด้วยตัวของเขาเองอะนะ เขาก็เลยเลือกที่จะไม่พูด อืม เพราะภาพใบเนี้ยเขาบอกแบบนั้น เพราะว่าเขาเป็นคนที่ เรียกว่ายังไงอะ เหมือนเขาเป็นคนเริ่มต้นเนาะ เขาก็ต้องจบทุกอย่างด้วยตัวของเขาเองอะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วอะ มันก็ยากที่เขาจะมาพูดให้คุณได้ฟังอะคือตอนนี้เขาพยายามแบบทำใจให้ตัวเองสงบนะคะ เขาเป็นคนที่ชอบทำบุญนะ ถ้าดูจากตามหน้าไพ่อะ อ่า เขาเป็นคนแบบ อย่างที่บีพูดไปแหละว่าเขาเป็นคนใจดี เป็นคนมีเมตตานะคะ ต่อให้ภายนอกเขาจะดูแข็งๆ แต่ว่าภายในใจเราเขาเป็นคนอ่อนโยนคนนึงเลยแหละ เขาก็พยายามนะคะ พยายามที่จะนิ่ง พยายามที่จะสงบใจตัวเอง พยายามที่จะทำให้ตัวเอง เอ่อ สบายใจขึ้นนะคะ พยายาม เขาจะทำได้สำเร็จนะ อืม จะมีคนเข้ามาช่วยจริงๆค่ะ อืม จะมีคนเข้ามาช่วยจริงๆนะคะ เราภาพของการที่มีคนเข้ามาช่วยเนี่ย มันก็ขึ้นมาในตำแหน่งเดียวกันเลยนะ อ่า เพราะฉะนั้นแล้วเขาจะมีบุคคลที่สามเข้ามาช่วย นี่แหละค่ะ สิ่งที่เขากังวลในใจอ่ะ เพราะว่ามัน มันเหมือนกับว่า บีว่าในช่วงนี้แหละ สามเดือน สี่เดือนนี้แหละค่ะ ที่มันมีประเด็นมันมีปัญหาเกิดขึ้นน่ะ แล้วตัวของเขาเองก็ ค่อนข้างที่จะกังวลกับเรื่องนี้มากๆจริงๆ ตัวของเขาว่าส่วนใหญ่แล้วว่าเขาค่อนข้างที่จะยุ่งกับเรื่องของงานเนาะ อืม เขาจะผ่านไปได้ค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาตัวของเขาเองอะก็ผ่านอะไรมามากมายนะคะ ชีวิตของเขาก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะนะ ลำบากมาด้วยตัวเองนะคะ สร้างทุกๆอย่างมานะคะ กลายเป็นความมั่นคงให้กับตัวเอง แล้วตอนนี้เหมือนกับว่าเขาก็น่าที่จะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคเพื่อที่จะมีการเริ่มต้นใหม่ๆเข้ามา ในณเวลานี้นะก็เหมือนกับว่าเขาก็พยายามทำทุกๆอย่างในชีวิตให้มันเป็นปกติที่สุดอะค่ะ อืม เขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณก็ได้นะในช่วงนี้นะคะ คือเขาพยายามทำงานนะคะ พยายามที่จะให้ตัวเองไม่ว่าง แอบพยายามที่จะให้ตัวเองยุ่งเข้าไว้นะคะ จะได้ไม่ต้องคิด จะได้ไม่ต้องกังวลกับเรื่องที่มันเกิดขึ้น เพราะเหมือนกับว่าเขาเองอะทำได้เพียงแค่รอนะคะว่าเออจะได้รับความช่วยเหลือเมื่อไหร่นะคะ ซึ่งบีมองว่ายังไงเขาจะได้รับความช่วยเหลือ แน่นอนค่ะ เขาจะได้รับความช่วยเหลือในระยะเวลา ถ้า เก้าสิบ วันมันก็ สาม เดือนเนาะ อ่ะ ระยะเวลาประมาณนั้นนะคะ แปดสิบห้า วัน เก้าสิบสอง วัน เขาจะมีข่าวดีเข้ามาในชีวิต เขาจะดีขึ้นนะคะ อืม ชีวิตของเขามันจะดีขึ้น มันจะมีความหวังเข้ามาจริงๆ แล้วมันเป็นความพิเศษของไพ่ที่ออกมาในวันนี้นะคะ ไพ่ต่อกันมาแบบนี้นะ ตำแหน่งเดียวกันเลยนะ ยังไงเขาจะมีข่าวดีค่ะ เขาจะมีแสงสว่างใหม่ๆเข้ามาในชีวิตแน่นอนนะคะเขาจะมีความสบายใจนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้แหละ ภายในสามเดือนนี้แหละค่ะ อืม จะมีคนเข้ามาแบ่งเบาภาระนะคะของเขานะ อ่า แล้วเป็นการเริ่มต้นใหม่ๆจริงๆค่ะ อืม ทุกอย่างนะคะ มันจะคลี่คลายในชีวิตของเขา แต่สิ่งที่เขาเจอในตอนนี้ความกังวลของเขาก็คือสิ่งนี้แหละค่ะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นโดยที่ตัวของเขาเองอะไม่ได้ต้องการที่จะให้มันเกิด แต่มันเป็นความใจดีของเขานะคะ ที่เขาได้ให้ความช่วยเหลือกับคนอื่นไป หรือว่าไว้วางใจคนอื่นมากจนเกินไป จนทำให้ตัวเองเดือดร้อน จนทำให้ตัวเองตกที่นั่งลำบากนะคะ แต่ชีวิตของเขาอะที่ผ่านมาน่ะ เขาก็เป็นแสงสว่างให้กับคนอื่นมาตลอดเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ มันจะมีแสงสว่างเข้ามาในชีวิตของเขา แล้วมันก็จะเป็นการเปลี่ยนผ่านเรื่องราวต่างๆให้ค่อยๆดีขึ้น จะมีโอกาสเข้ามาหาเขาแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าในตอนนี้ยังคุยกันอยู่ ก็อยากจะบอกว่าก็ต้องให้กำลังใจเขานะคะ จริงๆคุณไม่ต้องไปถามเขาหรอกว่าเขามีปัญหาอะไรอะค่ะ ที่เขาเปลี่ยนไปหรือว่าอะไรแบบนี้ ถ้าดูจากหน้าไพ่ตรงนี้ ความกังวลในใจของเขา ไพ่ขึ้นมาชัดเจนว่ามันไม่ได้มีปัญหาบุคคลที่สามเลย ไม่มีเลยนะคะ แต่มันเป็นปัญหาของนี่แหละ การที่มีคนเข้ามาแล้วหวังผลประโยชน์จากเขานี่แหละค่ะ จากความใจดีของเขานี่แหละ อืม แล้วมันเกิดขึ้นไปแล้วไง ตัวของเขาเองก็ทำได้แค่แก้ไขสถานการณ์ ทุกๆอย่างให้มันกลับเข้าสู่สภาวะปกติ แต่ด้วยความที่เขาว่าเวลามีปัญหานะก็ปากหนักไม่ค่อยพูดหรอกนะคะ อืม ค่อนข้างมีโรคส่วนตัวสูงด้วยล่ะ ถ้าเวลาเครียด เวลาคิดมาก เวลาคิดเยอะชอบเก็บตัวอยู่คนเดียว ไม่ชอบสุงสิงกับใครนะคะ แต่พอเวลาสบายใจก็เป็นคนใจดี เป็นคนมีเมตตามากๆคนหนึ่งเลย เป็นคนมีความจริงจังอะค่ะ กับชีวิตมาก เป็นคนตรงไปตรงมานะคะ แต่ก็ถูกเอาเปรียบบ่อยๆ เขาเป็นแบบนี้จริงๆนะ ใน ในดวงของเขาอะค่ะ อืม ประมาณนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเปิดราศีเพิ่มให้สักนิดนึงก็แล้วกันนะคะ แต่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเขานะ อ่ะ เขาอาจจะเกิดวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ราศีพฤษภนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่สอง ราศีสิงห์นะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ห้า คนที่เกิดวันพุธนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ยี่สิบ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ วันอังคารนะ หรือคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบสอง ค่ะ โอเค เรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้บีเป็นกำลังใจให้นะคะ ไม่ว่ายังไงก็ตาม ถ้าคุณอยู่ข้างๆเขาในตอนนี้ยังพูดยังคุยกันยังติดต่อสื่อสารกันก็ส่งเป็นความปรารถนาดีให้ แม้ว่าบางครั้งมันอาจจะดูสถานการณ์ตึงๆไปบ้างก็ตามนะคะ แต่กำลังใจเป็นสิ่งที่ดีที่สุดจริงๆค่ะ โอเค สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ